เมื่อก่อนคุณผมสั้นพูดครับด้วยแสดงว่าคุณเพิ่งมาแต่งหญิง
ใช่ ใช่ค่ะ ก็เพิ่งมาแต่งหญิงประมาณห้าหกเจ็ดปีเนะครับ คือ
อ๋อเนี่ยอ๋อ
อ๋อ
โอ้
อันนี้อันนี้รูปประมาณตอนที่คบกันได้ประมาณสามปีมาค่ะประมาณนี้
อ๋อ อ๋อ
เอ้ยน่ารักเหมือนทอมเลยอะ
เนาะเนาะ
ใช่เมื่อก่อนมีผู้หญิงมาจีบเยอะคิดว่าเป็นทอม
อยากให้เขาเป็นตัวเองมากกว่าอะไรเงี้ยครับตอนวันนั้นวันนั้นเขายังถามอยู่ครับว่าเฮ้ยขอแต่งหญิงได้ไหมอะไรเงี้ยนะครับแต่เขาก็พูด
ค่ะ
พูดเจ้าพูดค่ะตั้งแต่แรกๆแล้วเราก็เลยบอกว่าเอาก็เต็มที่เลยอะไรเงี้ยครับ
อืม คนเหนือกะน้อง
คนเหนือคนเหนือเจ้า
คนที่ไทยเจ้า
คนละปูนเจ้า
อ๋อ เขาก็มีความอ่อนหวานของเขาอยู่แล้ว
อ๋อ
ค่ะ
ก็เลยขอเขาแต่งหญิงตื่นเต้นไหมกลัวเขาบอกว่าไม่ให้แต่ง
ถามเขาก่อนว่าชอบหรือเปล่าที่เราแต่งหญิงแบบเนี้ยเขาก็บอกแต่ความตอบคำตอบของเขาคือเขาตอบว่าเห็นเราสวยอ่ะเขาก็มีความสุขแล้วก็เราก็เลยคิดว่าเอองั้นแต่งต่อไปดีกว่าอะไรอย่าง
อ๋อ
เออแล้วก็ยาวๆ
นี้
อ๋อ
เลยทีนี้
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เอออยู่กันมาสิบปีแล้วมีอะไรอยากจะบอกเขาบ้างบ้าง
ก็ จริงๆแล้วผมต้อง ต้องขอบคุณรายการนะครับที่ที่ให้โอกาสเรามาเพราะว่า ตอนที่บอกว่าจะมาออกรายการแล้วบอกเขาอะครับชวนเขา เขาก็บอกว่าเอ้ยไม่อยากไปเลยเพราะว่าเขาอาจจะดูไม่เหมาะสมกับผมอะไรเงี้ยแล้วผมก็เลยบอกว่าจะอยากจะบอกเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันความเหมาะสมมันไม่ได้อยู่ที่คนอื่นพูดเนาะแต่มันอยู่ที่เราสองคนมากกว่าอะไรเงี้ยครับแล้ววันนี้ผมอยากพิสูจน์ว่าจริงๆแล้วว่า
ใช่
ผมรักเขามากแล้วมันก้าวเข้าสู่ปีสิบเอ็ดแล้วแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีด้วยเนาะ ผมอยากจะ ขอเขาแต่งงานครับ น้องเอมี่ แต่งงานกับไอ้เนาะ
แต่งเจ้า
เอมมี่ไม่ต้องไม่มั่นใจเลยว่าเราไม่เหมาะสมกับใครคนอื่นก็คือคนอื่นนะอยากบอกอะไรเขาสิบเอ็ดปีนะ
เออ คุณมีเออ
เขาเขาทำเพื่อเราในวันนี้
<laughs> ตอนนี้คิดไม่ออกแล้วอ่ะ ก็รักมากค่ะก็ขอให้อยู่กันตลอดไปแบบนี้นะ รักมากจริงๆค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ
ครับ
อ่ะคุณครับมีอะไรจะบอกเขา
คุณท็อป
ก็ตั้งแต่นี้ไปก็คือ อย่างน้อยเราก็ได้บอกให้ทุกคนรู้แล้วว่าเราเหมาะสมกันครับรักมากๆครับ
โชว์หวานหน่อยอ่ะหนึ่งสองสาม
รักที่สุดครับ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะยินดีด้วยนะคะ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.